อ้าว
ค่ะ
ปิดท้าย
เออ
เราไปคุยเรื่องความก้าวหน้าของรถยนต์ไฟฟ้ากันหน่อย เพราะว่าล่าสุดแบรนด์ใหญ่อย่าง
ใช่
Toyota Motor ประกาศเตรียมรุกตลาดรถยนต์ EV ที่ใช้แบตเตอรี่ 100% ที่เรียกว่า
อืม
BEV เป็นครั้งแรกครับ อ่ะเยี่ยมเลย
ค่ะ โดย Toyota Motor เขาเน้นย้ำให้มั่นใจค่ะว่ารถยนต์ BEV ของ Toyota จะมีความปลอดภัยมากกว่าและใช้ได้นานกว่าคู่แข่งในตลาดปัจจุบันแน่ Toyota มาช้าใช่ป่ะมาช้าแต่มาแล้วค่ะ
นี่ขิงขิง <laughs> ขอขิงด้วย
EV 100%
มาทีหลังบอกดีกว่าแม่ขนาดนั้นในแง่ความปลอดภัยกับใช้ได้นานอ้าวลองดูซิเป็นยังไงฮะ
เออ <laughs> เออ ค่ะ คือในปัจจุบันนี้รถยนต์ประเภท BEV ได้รับความนิยมสูงขึ้นมากแน่นอนbeartai BRIEF นี้เรารายงานเรื่องของรถยนต์ EV หรือว่าที่ Toyota เขาเรียก BEV เรารายงานมาตลอดนะ มีอะไรใหม่ๆของ EV นี่ beartai BRIEF นี่รายงานทันทีไม่เคยพลาดค่ะ แต่ Toyota เขาบอกว่ามันยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเกิดไฟไหม้และการเสื่อมประสิทธิภาพลงอย่างรวดเร็วของแบตเตอรี่ เมื่อปี 2021 ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อย่าง General Motors และ Hyundai Motor จำเป็นต้องเรียกรถยนต์ BEV ของตนเองคืน เนื่องจากแบตเตอรี่พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตโดย LG Energy นั้นเกิดไฟลุกไหม้ โดยปกติแล้วรถยนต์ BEV จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมง และติดตั้งเทคโนโลยีชาร์จไว ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เซลล์พลังงานเกิดความร้อนสูง และทำให้เกิดการเสื่อมประสิทธิภาพเร็วขึ้น นี่เลย
นี่
เขาก็เลยเปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่เลยนะคุณหนุ่ยค่ะ
นี่ หลายคนอยากทราบว่า Toyota ร่วมมือพัฒนาแบตเตอรี่กับใคร คำตอบคือ Panasonic นี่
อืม
Panasonic เนี่ยแหละครับ ก็เป็น partner กับ Tesla ด้วยใช่ไหม ก็ท่านทราบดีว่าแบตเตอรี่ Tesla รถยนต์ไฟฟ้าเขาก็ Panasonic ฉะนั้น Toyota ก็ขอร่วมกับ Panasonic ในการพัฒนา จะมาพร้อมสารหล่อเย็นพิเศษ ออกแบบโครงสร้างใหม่ให้มีการแยกเซลล์พลังงานและสารหล่อเย็นออกจากกันในกรณีที่เกิดการรั่วซึม มันจะได้ไม่ระเบิดไม่ไหม้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้ประกาศกันไปแล้วโลกก็ฮือฮา นวัตกรรมใหม่นี้ทาง Toyota มั่นใจว่าทำให้แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ BEV ที่กำลังจะออกมานี้ คงประสิทธิภาพการจุพลังงานไฟฟ้าได้ 90% แม้ใช้งานไปแล้ว 10 ปี คือแบตจะไม่เสื่อมหรือเสื่อมน้อยใช้คำนี้แล้วกัน เสื่อมน้อยแม้ใช้งานเกิน 10 ปีไปแล้ว นี่ แม้ว่าทั่วโลกค่อนข้างตื่นตัวนะครับในการหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่ตลาดประเทศญี่ปุ่นนี้ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆครับ ไม่เร็ว
อืม
ญี่ปุ่นนี่ที่ดินแพงไง
อืม
ฉะนั้นจะให้ไปตั้งจุดชาร์จอะไรต่างๆตามที่สาธารณะมันยากนะ แล้วก็ญี่ปุ่นก็เลยพัฒนาเรื่องนี้ช้าสุด จีนเนี่ยเอาไปกินก่อนหน้านี้ใช่ไหม ตลาดถูกเก็บโดยจีน แต่หลายคนก็สงสัยแล้วก็มองไปที่
อืม
Toyota ซึ่งถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยว่า เอ๊ะ ไม่ทำอะไรออกมาบ้างเลยเหรอ นี่แหละครับ ข่าววันนี้ถือว่าชัดเจนที่สุดนะในเรื่องความร่วมมือนี้เพราะว่า รถยนต์เนี่ย Toyota เขาผลิตได้เป็นเหมือนผลิตขนมอยู่แล้วเขาทำมานานนะเขาเชี่ยวชาญ
อืม
แต่ไอ้แบตเตอรี่ต่างหากว่าจะไปลงเอยกับระบบแบบไหนกับใครคำตอบมาแล้วนะครับ Panasonic ใช้วิธีการแยกเซลล์นะพลังงานแล้วก็สารหล่อเย็นออกจากกันฉะนั้นในแง่การรั่วซึมจะทำให้ไม่เกิดปัญหา
อืม
Toyota กำลังพิจารณาจำหน่ายรถยนต์ BEV รุ่นแรกของตนเองพร้อมการสมัครรับบริการของบริษัท หมายความว่า ถ้าเกิดใช้งาน BEV Toyota ก็ต้องมี Subscription นะเอาไป maintain เอาไปซ่อมกับ Toyota เท่านั้นเนื่องจากยังคงกังวลในด้านอายุการใช้งานแบตเตอรี่และก็มูลค่าของรถยนต์เมื่อนำมาขายต่ออีกทอด หลายคนอยากรู้ว่าราคามันตกไหมตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วนะครับแบรนด์จีนที่เข้ามาขายราคาไม่ค่อยตกนะฮะต้องใช้คำนี้
อืม อืมอืม
เพราะว่าการรับประกันที่ค่อนข้างยาวนานอันนี้ Toyota ยังไม่ประกาศว่าเขารับประกันกี่ปีนะแต่แบรนด์จีนเนี่ยรับประกันกัน8ปี ทีนี้พอ8 ปีปุ๊บขายภายใน8ปีถ้าแบตเสื่อมจริงๆก็เปลี่ยนใหม่ได้ไง
อืม
ฉะนั้นค่าสมัครบริการต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการบำรุงรักษาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เดี๋ยว Toyota จะมีแผนออกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นโมเดลซื้อรถในราคาหนึ่งนะ
อืม
ถูกแพงยังไม่รู้แต่มี Subscription Model เอาไป
นั่น
ครอบคลุมการบำรุงรักษานะครับ